สวัสดีค่ะทุกคน ซีรีส์ Small Wins นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 8 คลิปด้วยกัน Warm up Cool down Cardio อกแขนขาหลังท้องนะคะ ซึ่งตัว Workout เนี่ยจะแค่คลิปละ 10 นาทีเท่านั้น จบคลิปแค่เอื้อม ขอให้ทุกคนออกกำลังกายให้มีความสุขนะคะ มาค่ะ Small Win Series นะคะ คลิปนี้ back นะคะ เราจะเล่นหลังกันไปใช้ดัมเบล 2 กิโลกรัมนะคะ ข้างละ 2 กิโลกรัมนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ warm up อย่าลืมไป warm up กันก่อนนะคะท่าแรกไปขอ bent over row นะคะ เราดันสะโพกไปด้านหลัง โน้มมาด้านหน้านะคะ จนตัวเนี่ยเกือบจะขนานพื้นเลยนะคะ แล้วดึงศอกมาแบบนี้ เท้าชิดกันได้นะคะ เราจะได้ดึงแล้วปล่อยไปเลยตรงๆแบบนี้นะคะท่าแรกนะคะของเรา 40 วิพัก 20 วินาทีนะคะ เตรียมตัวแบขอเริ่มเซตท่าเลยนะคะ ดันสะโพกไปด้านหลัง เท้ามาใกล้ๆกันนะคะ ปล่อยดัมเบลตรงไปนะคะ แล้วมาค่ะ ดึง ดึง เยี่ยมมากค่ะ ฮึบ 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 บีบหลังมาแล้วปล่อยไป บีบหลังแล้วปล่อยมา บีบ ดีมากมา ปล่อยไปตรงๆแล้วบีบหลัง เยี่ยมค่ะ ฮึบ เยี่ยมค่ะ ฮึบ ดึงศอกไป บีบสะบักมา ปล่อยไปแล้วบีบหลังเยี่ยมมาก ฮึบ เยี่ยมค่ะ พัก 20 วินาทีนะคะเบขอแบบเดิมเลยอีก1เซตนะคะ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนท่ากันนะคะ 10 วินาทีค่ะ เซตท่ากันใหม่นะคะ เท้าใกล้ๆกันเอาไว้นะคะ ดันสะโพกไปด้านหลังโน้มตัวไปด้านหน้าจนเกือบจะขนานกับแมทนะคะ ทิ้งดัมเบลตรงๆเลยแล้ว ดึง เยี่ยมค่ะฮึบ ดึงมาแล้วปล่อยตรงๆมาดึงศอกแล้วปล่อยไป เยี่ยมค่ะ ดึง ฮึบ เยี่ยมมาก บีบหลังบีบศอกมา แล้วดึง ดึง ดึง เยี่ยมมากค่ะท่าต่อไปนะคะไปขอ bent over แบบ 45 องศานะคะ แล้ว lateral raise นะคะ เปิดแขนออกข้าง แล้วขึ้นมา โน้ม เปิด ปิด ขึ้น แบบนี้นะคะ เตรียมตัวค่ะ เริ่มจากโน้มก่อนเลย แล้วไป เปิด ปิด ขึ้นมา โน้ม เปิด ปิด ขึ้นมา โน้ม เปิด ดีค่ะ เปิดหายใจออก 45 องศา เยี่ยมมากค่ะ ขึ้นมาโน้มหน้ามา ขึ้นตรงโน้มหน้ามา ขึ้นตรง โน้ม เยี่ยมค่ะพัก20วินาทีขออีก1เซตนะคะ เหมือนเดิมเลย สู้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 มา เตรียมตัว เดี๋ยวขอเริ่มที่โน้มก่อนเลยนะคะเราจะได้เซตท่า มาค่ะ ปล่อยดัมเบลสบายๆเวลาเปิดแขนหายใจออก ขึ้นตรง โน้ม ขึ้นตรงแบนสะโพกไป
Heart's beating faster in a minute. I'm high on slow dancing
เยี่ยมค่ะ ขึ้น โน้มไป ยกขึ้น
Keep it going, last forever. All blacked out, then flying with you.
เยี่ยมมากมา
I don't care that my mind's gone insane and my heart will burst into flames.
ฮึบ ขึ้นตรงโน้มไป
I don't care about the heartache
สู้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 มา ฟู เยี่ยมมากท่าต่อไป วางดัมเบลเลยนะคะเบคอ bird dog นะคะ ใครมี balance pad ใช้ได้นะคะ เราจะวางเข่าของเรา ไว้บนนี้นะคะมือวางไว้บน mat ได้เลยแขนกับขาด้านตรงข้ามกัน เหยียดไปด้านหน้าแล้วกลับมาค่ะไป ข้างเดิมก่อนนะคะเหยียด แล้วแตะกลับมา เหยียดใกล้ แตะกลับมาเหยียดใกล้ แตะกลับมา ดีค่ะ ดีค่ะ เหยียดไป แล้วกลับมา เยี่ยมมากค่ะ แล้วกลับมาพัก20วินาทีนะคะ เปลี่ยนข้างนะคะทุกคน แขนกับขาด้านตรงข้ามกัน เหยียดออกไป เหมือนมีคนข้างหน้าดึงแขนคนข้างหลังดึงขานะคะหน้าที่ของเราคือ balance ให้อยู่นะคะ เตรียมตัวค่ะ แล้วกลับมา เยี่ยมค่ะ เหยียดออกไปเลย ดึงไป แล้วกลับมา แล้วกลับมา เยี่ยมมากค่ะท่าต่อไป back extension นะคะ ต้องเหล่ดูท่าตลอดท่าเยอะเหลือเกิน มา back extension นะคะ นอนคว่ำลงไปเลยนะคะ มือเป็น W ไว้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วยกขึ้น ลง ลง เยี่ยมค่ะ เกร็งหลังนะคะ เยี่ยมค่ะ วางลง เยี่ยมค่ะ เยี่ยมมากขออีก1เซตนะคะ ถ้าจะให้ดีนะคะ balance pad ของเรานะคะ ขอบเราจะอยู่ตรงใต้อกนิดหนึ่ง เวลาวางนะคะ วางไปได้เลย
1, 2, 3, I don't know who else to be.
แล้วเกร็งหลัง
4, 5, 6, like they say I can't be fixed.
บนและ ล่างขึ้นมานะคะไป
1, 2, 3, your attention's all I need. 4, 5, 6, don't let it slip.
นี่ค่ะ
1, 2, 3, I don't know who else to be.
ลอยขึ้นฮึบ
4, 5, 6, like they say I can't be fixed. 1, 2, 3, your attention's all I need. 4, 5, 6, don't let it slip. I don't have any favorite, just give me any kind.
เยี่ยมค่ะ
Even if it hurts a bit, I think I'm getting fine.
เยี่ยมมาก ต่อไปนะ คะ
Do is procrastinate,
สุดท้ายของเรานะคะ
procrastinate.
เบคขอ inchworm ไต่ๆลงไป
24/7, all I do is procrastinate,
แล้วโรขวาซ้ายนะคะ
procrastinate.
2 เซตสุดท้ายค่ะ มายืดปลายแมทเลย แล้วไปค่ะ โน้มไป ดึง ดึง กลับมา แล้วไป ดึง ดึง แล้วกลับมา
1, 2, 3, I don't know who else to be.
เดินมือไป ดึง
4, 5, 6, like they say I can't be fixed.
ดึง แล้ว เดินกลับมา
1, 2, 3, your attention's all I need.
เดินมือไปด้านหน้า ดึง ดึง
4, 5, 6, don't let it slip.
แล้วเดินกลับ มา เดินมือไปด้านหน้า
Some sort of new addiction.
แล้วเดินกลับมา
They all have a prediction.
เท้าอยู่ที่เดิม
I think it's just some fiction
ดึง ดึง แล้วเดินกลับมา
that I have an addiction, baby.
เยี่ยมมาก ขออีกหนึ่งเซต เมื่อกี้ใครดึงขวา เปลี่ยนเป็นดึงซ้ายนะคะ จริงๆมันก็เหมือนกันนั่นแหละ เพราะเราดึงทั้งสองข้างนะคะ หนึ่งเซตสุดท้าย เท้าปักไว้เลย แล้วไป เดินมือ ดึง ดึง เดินกลับ ยืน เดินมือ ดึง ดึง เดินกลับมา ยืน เดินมือ ดึง ดึง เดินกลับมา ยืน เดินมือ ดึง ดึง เดินกลับมา เดินมือ ดึง ดึง เดินกลับมา เดินมือไป ดึง ดึง เดินกลับมา เยี่ยมมาก
Activity completed.